อิง อิงทำอะไร โอ้ย อิง อิงไปกัดผ้าม่านทำไม ฮะ คิดว่าตัวเองเป็นนางเอกหรือว่าอะไรไงฮะ มาหลบอยู่หลังผ้าม่านหรืออะไรอ่ะโอ้ยหนูเป็นนางเอกเหรอดูท่านั่งนะ ท่านั่งนางเอกนะคะนางเอกมาหลบมุมอะไรอยู่นี่อ๋อเอาใครหน้า ใครหน้า เงยหน้าขึ้นมา โอ้นั่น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  ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยเดี๋ยวมาอาบแดดตรงนี้เหรอ มาอาบแดดเลยคะเดี๋ยวแม่ขอดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย เอ๊ะไหนดูหน้าหน่อย จ้าเอ๋ มันจะพัง มันจะพังนั่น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 ตื่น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 มันพังแล้วนี่ มันพังแล้ว คิดว่าตัวเองเป็นนางเอกเหรอฮะ ฮะไหนแม่ดูหน้าหน่อยสิหันหน้ามาหันหน้ามา อิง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  หนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะ หันหน้ามาอิง หนึ่งสองสามแชะเอ้ายิ้มก่อนยิ้มก่อน อุ้ยมืดมืดละมืดละ อิงมาเล่นอีกอิงมาเล่นอีกแม่ให้เล่นอ่ะ อ่ะ ให้เล่น เล่นไหม เอา อันนี้ให้เล่นอ่ะอ่ะเล่นนะ อ่ะให้เล่นอ่ะ พังหมดแล้วล่ะอ่ะอ่ะเล่น เล่นสิเอาไม่เล่น ไม่เล่นเหรอคะ ฮะ ไม่เล่นเหรอมาใกล้ๆแม่ให้เล่นอ่ะ อันนี้ นี่ต้องกลัวเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ กลัวอะไร ฮะ ไปนอนอาบแดดให้ดูก่อน นอนอาบแดดให้ดูก่อน นอนอาบแดดให้ดูก่อน นะ อันนั้นเอาไว้ข้างนอกนะคะให้แมวข้างนอกเขาได้นอนบ้าง โอ้ดูนก ดูนกเหรอไหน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  โอ้โห นั่งชมนกชมไม้ทำ music นะ อิงอิงอิง โอ้ทำ music เหรอคะ ทำ music เหรอ ไม่คิดถึงใครฮะ หนูคิดถึงใครหนูทำ music เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูหน้าใกล้ๆสิ หนูทำ music อยู่ค่ะแม่แม่อย่ามากวนหนู ทำ music อยู่ โอ้ดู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  หน้าตาดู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  โอ้ยสวยจังเลย มองนกเหรอนะ มองอะไร มองถนน มันมีอะไรถนน อะมันมีอะไรคะ มองหาใคร มองหาเพื่อนเล่นเหรอ เพื่อนนอนหมดแล้วเขานอนแดดขนาดนี้ ฮะ เขานอนกันค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปทำอะไรต่อก่อน อยู่นี่ก่อนนะ พอวันอายแล้วก็ชายเย็นนอนอยู่ตรงนั้นนะคะหนู สองหล่อนี่ก็หลับอยู่นี่ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ